สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ขับซ่า สามสิบสี่ ครับ
ครับผม
ในวันนี้ฮะผมมากับรูปแบบแนวสปอร์ตฮะ
ไฮโซนิดหน่อย
ฮะแต่ว่าสปอร์ตบนภูเขาเลยนะครับวันนี้เนี่ยนะฮะกับรถในรูปแบบสไตล์ของ
อ่า
เอส เอ วี ครับ
เอส เอ วี ไม่ใช่ เอส ยู วี
ใช่ครับ ถ้า เอส ยู วี มันธรรมดาไปฮะถือเป็นชื่อเรียกครับ ที่ย้ำและก็เน้นรูปแบบสไตล์ของตัวรถตัวเองในค่าย BMW ครับ
คือเอาผมว่าเอาความหรูหราไปแบบไม่เลือกที่
ใช่ฮะเพราะนั้นเนี่ยก็ทำให้ตัว X หก เองเนี่ยเรียกว่ามีความโดดเด่นหรือสปอร์ตในที่ที่เหมือนกับใช่ที่ของตัวเองเหรอเนี่ย
ครับก็อย่างว่าเอาความหรูหราไปได้ทุกที่ประมาณนั้น
ใช่ครับแล้วก็มีไฮไลท์ในการปรับโฉมเล็กๆน้อยๆครับภายใน X หก คันนี้ด้วยครับถ้าดูในส่วนของรูปทรงนะครับ ตัวรถเนี่ย BMW X หก ถือว่ามีลักษณะโดดเด่นที่เป็นของตัวเองอยู่แล้ว จะเห็นว่าจากทรงของชิ้นกันชนหน้าโป่งรับขึ้นมาถึงแก้มเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่แล้วก็กว้างนะครับ ถ้าดูในชิ้นส่วนนี้เนี่ยมีจุดแตกต่างที่แตกต่างจาก X หก เดิมอยู่นิดหน่อยครับ ใช้ล่างนะฮะที่เป็นช่องขนาดใหญ่ บวกกับตัวชุดไฟหน้าที่มี Daytime Running Light พร้อม Adaptive แอล อี ดี นี่คือชิ้นส่วนที่มีการปรับเพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับ ส่วนของดีไซน์เดิมที่ชิ้นกันชนรับขึ้นมากับแก้มนะฮะทั้งทางด้านหน้าเนี่ยนี่ชิ้นนี้เป็นพลาสติกทั้งชิ้นเลยนะครับสำหรับแก้มข้าง โดยมีฝากระโปรงหน้าเป็นแบบอลูมิเนียม ซึ่งทั้งหมดก็ทำให้ตัว BMW X หก ใหม่เนี่ยดูโดดเด่นแล้วก็มีสไตล์เพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับพี่หมี
ก็ยังมีความเป็นสปอร์ตอยู่ครับยังบ่งบอกถึงความเอาจริงเอาจังในเรื่องของ แอโรไดนามิก ในเรื่องของการตอบสนองอารมณ์สปอร์ตนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหลังคาด้านหน้าที่ยกขึ้นสูงเราก็ค่อยๆลาดลงไปนะครับซึ่งตรงนี้เองที่ทำให้ไม่มีความเป็น เอส ยู วี อย่างที่ว่าตั้งแต่ต้นนะครับ
อีกจุดหนึ่งที่เราจะไม่เจอในรถ เอส ยู วี ธรรมดาทั่วไปแน่นอนก็คือขนาดล้อขอบ ยี่สิบ ตรงนี้เนี่ยมีหน้ากว้างหน้ากับหลังไม่เท่ากันนะครับคราวนี้ก็เลยเซตเป็นล้อขนาด
ครับผม
สามหนึ่งห้า ครับ โอ้โห เกือบสิบ
โอ้
เกือบ สิบสอง นิ้วนี่ปกติเราจะเห็นล้อขนาดนี้ในรถแบบสปอร์ตหรือซุปเปอร์คาร์เลยนะฮะ
ด้านท้ายเนี่ยจุใจมากอ่ะก็คงเป็นรถสปอร์ตที่มีที่บรรทุกของเยอะที่สุดละ
ตัวฝาท้ายเนี่ยเปิดปิดด้วยรีโมทได้ ระยะสามารถเลื่อนเปิดเพิ่มขึ้นได้อีกนะครับ กดปิดลงด้วยไฟฟ้า แล้วก็เวลาหิ้วหรือว่าสัมภาระมาเนี่ย กดเปิดด้วยรีโมทด้วยได้เลยครับ
มีเซ็นเซอร์ไหมเผื่ออะไรมันขวางอยู่
เกิดมีการปิดแล้วก็มีตัวหนีบกั้นอยู่เบาๆครับเด้งกลับรวมถึงทางด้านบนเหมือนกันกรณีเกิดไปเปิดในที่แคบเพราะฉะนั้นแนวระยะที่เปิดขึ้นด้วยไฟฟ้าเนี่ยสามารถที่จะตั้งได้ครับส่วนของเนื้อที่ภายในก็โอ้โหแนวของชุดการปรับเบาะเนี่ยคันนี้สามารถที่จะปรับแยกเป็น
อ่า
หกสิบ สี่สิบ ได้ครับ แต่ว่าเรื่องของพื้นที่การจัดสรรอุปกรณ์และก็แผ่นปิดต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเราดู เรื่องของแนววัสดุอุปกรณ์ต่างๆนี้ดูปราณีตครับคงได้เห็นแผ่นปิดของรถ เอส ยู วี ธรรมดาทั่วไปโอ้โหแต่เจอคันนี้แล้ว
เอ้ยอีกนิดนึงเมื่อกี้เปิดดูข้างล่างไม่เห็นยางอะไร
ยางที่ติดรถ เอ็กซ์ หก คันนี้เนี่ยเป็นแบบ Run Flat Tire ด้วย
อ๋อไม่ต้องพึ่งยางอะไหล่ทั้งสี่ล้อไหมครับ
ทั้งสี่ล้อครับหมายความว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเกิดยางรั่วในสถานการณ์ที่โอ้โห ทำยังไงก็เปลี่ยนไม่ได้แล้วล้ออะไหล่ก็ไม่มีไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนครับเพราะเป็น Run Flat Tire สามารถวิ่งต่อไปได้เนี่ยที่ความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ประมาณเกือบร้อยกิโลครับ
อ๋อถึงว่าไม่ต้องพกยางอะไหล่ไปไหน
<laughs>
ผมสนใจตัวเลข สิบสาม กิโลกว่าๆต่อลิตร
ครับ
แล้วก็ สองร้อยสิบแปด แรงม้า เครื่องยนต์ดีเซล สามพัน ซีซี
ไม่ธรรมดานะครับสำหรับ BMW X หก ในคันนี้เป็น เอ็กซ์ หก รุ่น สามสิบ ดี แต่ว่ามาพร้อม eMotion หมายความว่าแพ็กเกจ M ด้วยครับ ในส่วนของขุมพลังเนี่ย สามพัน ซีซี ในระบบ Common Rail นะครับมาพร้อมเทอร์โบชาร์จที่แปรผันได้ครับ
ครับผม
แรงบิดเนี่ยมาสูงสุด ห้าร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ตั้งแต่ที่ สองพัน รอบ
อ่ารอบต่ำ
ครับ แต่จุดเด่นไฮไลท์จริงๆเนี่ยอยู่ที่หลายๆส่วนที่รวมกันเข้ามาอยู่ใน เอ็กซ์ หก คันนี้ครับ ลักษณะของตัวรถเนี่ยบอกชิ้นแก้มทั้งชิ้นที่เป็นพลาสติกเนี่ยนะครับ โครงสร้างซุ้มต่างๆเนี่ยเป็นอลลอย แล้วก็โครงคานในส่วนต่างๆ ก็จะเห็นว่าเป็นลักษณะวัสดุอลลอยเช่นกัน
เพื่อลดน้ำหนัก
ใช่ครับ จากนั้น body ลดน้ำหนักแล้ว balance ให้ได้ใกล้เคียง ห้าสิบ ห้าสิบ มากที่สุด ยังมีการเสริมด้วยเกียร์อัตโนมัติของ แซด เอฟ แปด Speed ด้วย สำหรับภายในห้องโดยสารครับ บอกว่า เอ็กซ์ หก ที่เป็น สามสิบ ดี เอ็ม คันนี้เนี่ย ใส่เข้ามาเต็มในลักษณะรูปแบบเท่าที่รถสปอร์ตควรจะมีเลยนะฮะ
ครับผม
แต่ว่าตัวเองเป็น เอส ยู วี ลักษณะของทีมการตกแต่งเนี่ยผมว่า แนวการให้ผิวของอลูมิเนียมที่เป็นลายเหมือนลายขัดอลูมิเนียมตัดขอบกับทีมโครเมียมแบบนี้เนี่ย ดูเหมือนคล้ายๆจะย้อนยุคแต่ก็ดูทันสมัยนะครับ
ก็ยังมองเห็นความหรูหราอยู่เยอะ
ครับ ส่วนของฟังก์ชันโหมด iDrive ครับ ก็จะมีการขยายหน้าจอให้มีขนาดใหญ่มากขึ้นเป็น แปดจุดแปด นิ้วนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ แล้วก็สวิตช์ควบคุมสำหรับคนที่คุ้นเคยกับ บี เอ็ม ต้องบอกว่า โอ้โห ก็ยังคงรูปลักษณ์สไตล์ที่เรียกว่า มีรูปแบบเรียบง่าย แต่ว่ามีฟังก์ชันใช้งานครบนะครับ
อ่าใช่ใช่ผมชอบพวงมาลัย ระบบ memory ที่ จำตำแหน่งเดิมหลังจากที่เอาขึ้นไปหลบตอนที่เราเข้ามานั่ง
เวลาที่ขับขี่ในตำแหน่ง memory สุดท้ายเนี่ยพวงมาลัยก็จะเลื่อนเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของผู้ขับก่อนที่จะลงรถไปครั้งสุดท้ายให้ครับ
ครับ อ่าเหมือนที่เราที่เราปรับไว้แล้วนะ
ใช่ครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยผู้ขับก็ยังมีสอง
ครับผม
สอง memory นะครับในตำแหน่งเบาะที่ปรับเบาะพร้อมพวงมาลัยตามแต่ที่มีการบันทึกไว้เลื่อนระยะพวงมาลัยเบาะรวมถึงกระจกมองข้างให้โดยอัตโนมัติครับ
อ๋อ สุดยอดอ่ะไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ก็ตรงนี้ก็ทำให้สะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นสำหรับในการใช้งานกรณีที่ขับมากกว่าหนึ่งคนนะครับแล้วก็พวงมาลัยจะเลื่อนหลบให้ทุกครั้งเพราะว่าการขึ้นลงรถในลักษณะที่มีความสูงแบบนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการเอี้ยวตัวเยอะครับอย่างอื่นที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการจัดวางอุปกรณ์
ครับ
option ที่คอนโซลกลางในผู้ขับสามารถที่จะเท้าแขนแล้วก็ควบคุมอุปกรณ์ในชุดหัวเกียร์ใหม่หรือว่าตัว multifunction iDrive ใหม่เนี่ยควบคุมได้ง่ายครับ
ใช่
แต่จุดที่น่าเป็นห่วงครับ หัวอยู่ข้างหลัง
มันเป็นยังไงครับ
ข้างหลังเนี่ยนะฮะหลายคนบอกว่าอย่างนี้ครับ ลักษณะของชุดเบาะนะครับที่วางเนี่ยถ้าดูด้วยสายตาเฉยๆเนี่ยจะรู้สึกว่าโหอยู่ในมุมที่ เหมือนค่อนข้างจมนะครับ
ผมก็รู้สึกคล้ายๆโซลมิดอะข้างหลังเนี่ย เหมือนจะจะไม่สบายนั่งแล้วมันจมๆไปหน่อยนึง
ครับ ฮะ
แต่พอมาลองดูก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดนะ
ฮะถ้าเน้นช่วงวางขาเนี่ยเข้าตำแหน่งนั่งแล้วถือว่าตัวชุดเบาะเนี่ยมีความยาวเต็มนะครับ ขาเนี่ยสามารถที่จะยืดสอดไปทางด้านหน้าได้อันนี้คือเบาะผู้ขับขี่อันนี้ผมปรับแบบนั่งขับมา นั้นเนี่ยระยะช่วงเล็กรูมกับช่วงแนวขาเนี่ยเหลือๆ
มันมีไม่ค่อยพออยู่หน่อยเดียวตรงด้านบนหรอก
<laughs> จะเห็นว่าแนวของเพดานรถเนี่ยครับมีการปรับระยะแล้วก็เว้าหลบช่วงเหนือศีรษะสำหรับผู้โดยสารทางด้านท้ายแล้วสำหรับระดับผมเนี่ย
ครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
ใช่
กว่าๆนี่เฉียดเลยครับ
แล้ว แล้วเจอระดับป๋าร้อยแปดสิบกว่านี่
โอ้โหเสร็จฮะก็
ต้องอยู่ข้างหน้าอย่างเดียวนะ
ก็ต้องนั่งถูหัวไปตลอดทางฮะ
หลักๆก็คือตอบสนองความ สนุกของคนขับ แล้วก็ความสะดวกสบายของคนนั่งข้าง
ครับ
ส่วนข้างหลังนะผมว่าเป็นตัวแถม
<laughs> ถ้าตัวแถมตัวเล็กๆหน่อยก็โอเคฮะ
โอเค
Chevrolet Trailblazer ใหม่
Chevrolet, find new roads.
คุ้มค่าอุ่นใจไร้กังวลที่ เอ็ม เอ็ม เอส Bosch Car Service
ขับซ่า สามสิบสี่